ช่วงที่ 2 ของรายการสภาความคิดครับคุณผู้ฟังอยู่กับผมเอกรัตน์ จิตรมั่นเพียรครับคุณผู้ฟังครับสถานการณ์ของโลกวันนี้ต้องติดตามกันจริงๆเลยครับนอกเหนือจากเรื่องของวิกฤตโควิด -19 ที่ต้องเผชิญกันทั้งโลกแล้ว ผลที่ตามมาคือเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของความมั่นคงเรื่องของวิถีชีวิตความเป็นไปและที่สำคัญคือเรื่องของสงครามด้วยครับสถานการณ์น่าสนใจจริงๆและต้องติดตามจริงๆครับเราจะมองว่าไกลตัวคงไม่ได้เพราะว่าเรื่องเหล่านี้ใกล้ตัวเราจริงๆเชื่อมโลกทั้งโลกเข้ามาอยู่ด้วยกันแล้วนะครับ สนทนาพูดคุยในประเด็นเหล่านี้กันครับพูดคุยสนทนากับอาจารย์ทวีศักดิ์อุ่นจิตติกุลครับท่านเป็นนักวิชาการอิสระด้านการศึกษาและก็เป็นคอลัมนิสต์คอลัมน์ว่ายทวนน้ำหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ครับ อาจารย์ทวีศักดิ์อยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณเอกรัตน์และท่านผู้ฟังครับ
อาจารย์ครับเราพูดถึงสถานการณ์ของเรามาหลายรอบและเรื่องเศรษฐกิจการเมืองสังคมวิถีชีวิตแต่ไอ้ที่มันคุมเราอีกทีก็คือเรื่องของสถานการณ์โลกเช่นที่เราบ่นว่าของแพงน้ำมันแพงจริงๆมันมีสถานการณ์โลกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกันและวันนี้สถานการณ์โลกหนักหนาเหมือนกันนะอาจารย์ทั้งเรื่องเศรษฐกิจเรื่องความมั่นคงเรื่องสงครามไม่ว่าจะสงครามเย็นหรือสงครามไม่เย็นก็ตามนะครับอาจารย์ครับ
มันก็จะเป็นเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะเรียกว่าหนักข้อไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่า สถานการณ์โลกก็เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมก็มีขั้วมหาอำนาจ
อืม ครับ
โลกขั้วเดียวนะฮะ
อือฮึ
แต่พอระยะเวลาผ่านไปเนี่ยมันก็โดยธรรมชาติแหละครับก็ไม่มีใครเหมือนกับเราอยู่ในสังคมนะฮะ
ครับ
เราปล่อยให้ใครมาเป็นพี่เบิ้มมาเบ่งมาบังคับมาข่มขู่ชี้นิ้วเนี่ย
อืม
ถึงจังหวะเวลาหนึ่งที่เติบโตกันขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็ต้องเรียกว่าก็ต้องสร้างความเข้มแข็งให้กับตนเองเกาะกลุ่มกันให้มากขึ้นนะฮะ
อืม ครับ
นั้นพูดถึงสถานการณ์โลกแล้วเนี่ย
อืมอืม
<coughs> มันจะไม่ใช่ขั้วมหาอำนาจโลกเพียงขั้วเดียวแล้ว
อ่า
มันจะเป็นทวิหรือเป็นพหุซะด้วยซ้ำไปนะฮะ
ครับคือก่อนหน้านั้นเวลาเราพูดถึงเรื่องของพี่เบิ้มของโลกเราก็จะนึกถึงอเมริกานึกถึงฝั่งยุโรปแต่เอาเข้าจริงๆคือหลังจากหมดยุคสงครามโลกครั้งที่สองมาถึงสงครามเย็นเนี่ยนะที่มีจีนมีรัสเซียมีอะไรเข้ามามันดูเหมือนจะค่อยๆคลายลงไปแต่ว่า
ครับ
หลังๆนี่พญาอินทรีอย่างสหรัฐอเมริกาดูเหมือนจะเสื่อมมนต์ขลังไปทำให้มังกรอย่างจีนหมีขาวอย่างรัสเซียทะยานขึ้นมาแล้วก็เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรนะคู่เทียบอะที่ไม่แพ้ใครกันเลยแล้วก็
คือ เขามองว่าแบบจีนเนี่ยมองว่าเป็นภัยคุกคามนะ
ใช่ใช่
ทั้งที่จีนก็ไม่ได้ไปคุกคามอะไรเป็นเพียงแต่ว่าเติบโต
เออ
มีความเจริญ
แข็งแกร่ง
ก้าวหน้าในด้านการศึกษา
ครับ
ในเรื่องนวัตกรรมเทคโนโลยีอะไรต่างๆนะฮะ
อา แข็งแกร่งแซงหน้าด้วยซ้ำ <chuckles>
จะมาบอกว่า อย่ามาทาบรัศมีมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับนะฮะ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไป
ก็ตัวเอง ไม่พัฒนานี่อาจารย์ทวีศักดิ์ อเมริกาเอาง่ายๆเนี่ยเรื่องอินเทอร์เน็ตเนี่ยตัวเองยังอยู่กับโลกอย่างนี้เลยแต่ว่าโลกแบบทางฝั่งมังกรเขานู่นขยับไปไกลต่อไกลละ <chuckles>
ใช่ใช่ฮะทีนี้ก็ <coughs> มันเป็นเรื่องจริงๆแล้วเนี่ยสหรัฐอเมริกาเนี่ยถ้าเรามองภาพจากในอดีตนะฮะ
อืม
เราก็คงจะเห็นว่าตอนแรกก็ไม่ได้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับสงครามโลกนะฮะ
อือฮึ
แต่ภายหลังหลังจากถูกญี่ปุ่น
ครับ
ถล่มเพิร์ลฮาร์เบอร์เท่านั้นแหละครับ
อืมอืมอืม
สหรัฐก็กระโจนเข้าสู่สงครามโลกทันทีนะฮะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นพอเป็นผู้ชนะสงครามเนี่ยก็เป็นพี่เบิ้มฝั่งตะวันตก
อาใช่
ก็สยายปีกมาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
เราคงเคยได้ยินอ่ะเมื่อก่อนนี่โอ้โห ถ้าพูดถึงสหรัฐแล้วเราก็ต้องได้ยินคำว่า CIA ควบคู่กันมาตลอดนะ
อ๋อเราได้ยินคำว่าตำรวจโลกด้วยอาจารย์
ใช่ ฉะนั้นเองเนี่ยก็ เรียกว่าแต่ละประเทศเนี่ยจะเป็นอะไรไม่เป็นอะไรนั้น โดยความที่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งหลายเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่พ้นเรื่องการจารกรรม
อืมอืมอืม
<coughs> การเปลี่ยนแปลงโดยวิธีการอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อให้เป็นไปตามที่สหรัฐต้องการนะฮะ
อือฮึ
ต้องการได้ผู้นำที่เรียกว่าทำตามสหรัฐที่จะชี้นิ้วหรือบงการได้
ครับ
แต่ถ้าหัวแข็งแข็งข้อนี้
อืม
มันก็จะมีเหตุอย่างโน้นอย่างนี้
อืมอืม
เอาถ้าจะพูดให้ชัดก็ จะเรียกว่าหมาป่ากับลูกแกะมันได้ทุกอย่างนะฮะ
<laughs>
ใช่ไหมฮะ จะอ้างอย่างโน้นอย่างนี้เหมือนกับทุกวันนี้เรื่องของประชาธิปไตย
ครับ
จะอ้างว่าเราปกครองประชาธิปไตยประเทศอื่นต้องปกครองประชาธิปไตยตามตัวเองเนี่ย
อืม
มันก็ไม่ถูกต้องอีกอะ
อืม
ใช่ไหมครับเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของแต่ละประเทศแล้วก็เหมือนกับว่า
ครับ อืม
กรณีจีนเนี่ยเราต้องดูพื้นฐานเขานะครับว่า
ครับ
เมื่อก่อนนี่ก็เป็นชนเผ่าที่เยอะแยะไปหมดเลยนะแผ่นดินกว้างไพศาลเนี่ย
อืมอืม ครับ
ตอนนี้ก็มีประชากร 1,400 ล้านคนมากที่สุดในโลก
อา
แล้วถ้าให้ไปปกครองแบบระบอบประชาธิปไตยเนี่ย ผมคาดว่าประเทศจีนนี่อาจจะต้องแตกออกเป็นร้อยๆประเทศอะ
<chuckles> แตกแล้วแตกอีกเลยล่ะถ้าเกิดอย่างนั้นน่ะ
ใช่แล้วมันจะเป็นไปได้อย่างไรจีนเขาจะยอมได้อย่างไรใช่ไหมครับ
อืม ครับอืม
แล้วก็
มันเหมือนกับต้องดูขนาดของตัวของเขาว่าเขาควรจะตัดเสื้อผ้าแบบไหนของไทยเองก็เหมือนกันนะอาจารย์ประชาธิปไตยแบบไทยก็ต้องแบบไทยนี่แหละมันตัดเสื้อผ้าเข้ากับตัวของคนไทย
เราก็คงจะเห็น
อ่า
ก็เหมือนกับของไทยเราตอนที่เราเป็นประชาธิปไตยตอนที่หลังจากผ่านพ้น 16 ตุลานะฮะ
14 ตุลา
ตอนนั้นก็โอ้โห การเดินขบวนการเรียกร้องอะไรนี่ทุกอย่างมันเหมือนกับเปิดฝากา
อ่าอ่าอ่า
อาจ
เสรีภาพเต็มเปี่ยม
จะไม่ใช่เปิดด้วยซ้ำไปอาจจะคว่ำเทลงมาให้เห็นกันเลยนะฮะ
ครับ
ฉะนั้นในการเดินขบวนการประท้วงอะไรเนี่ยมันสารพัดไปหมดเลยนะฮะ
อืม
วุ่นอุตลุดไปหมดเลยเพราะว่ามันสำลักประชาธิปไตยแล้วก็เข้าใจว่าประชาธิปไตยใครจะเรียกร้องอะไรก็ได้จะ
ครับ อืมอืมอืม
ทำอะไรก็ได้สิทธิเสรีภาพทุกสิ่งทุกอย่างกว่าจะเข้ารูปเข้ารอยแล้วก็ ไปมีการเลือกตั้งในช่วงปี 2518 นะฮะ
ครับ
ที่มีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเป็นนายกรัฐมนตรีพรรคกิจสังคม
อืมฮึอืมฮึ 18 เสียง
มีเพียง 18 เสียงนะฮะ เป็นการนำจัดตั้งพรรคร่วมรัฐบาลขึ้นมาเลยนะฮะ
ครับ18 เสียงชนะ <chuckles>
เพราะว่า มันคือก็หมายเป็นการยอมรับของพรรคการเมืองด้วยกันนะฮะ
อ่า ครับ
ฉะนั้นเองเนี่ยกรณีประชาธิปไตยเนี่ย คือจะอ้างว่าฉันเป็นประชาธิปไตยแล้วก็ชี้นิ้วว่าถ้าคนอื่นไม่ใช่ประชาธิปไตยมันจะอยู่ร่วมโลกไม่ได้มันไม่ใช่
อืมอืม อืมอืม
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงจีนน่ะ
ครับ
เขาเป็นประเทศที่ มีเรียกว่าสองระบบนะฮะ
ครับ
หมายถึงว่าการปกครองประเทศเนี่ยก็มีพรรคคอมมิวนิสต์
อ่า
จีนนะครับ
คือเขาเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยแหละแต่ว่าเขาเป็นคอมมิวนิสต์ที่มีระบบการบริหารจัดการที่มันมีหลายๆระบบเข้ามารองรับ
ก็เป็นพรรคการเมือง พรรคเดียว คื อใช่ฮะแต่ว่าระบบนั้นมันเป็นระบบเศรษฐกิจแบบประชาธิปไตยนะฮะ
อืมอืมอืม
เมื่อก่อนนี้เราคงนึกภาพออกนะครับคอมมิวนิสต์เนี่ย
ครับ
ไม่สามารถถือครองที่ดินไม่สามารถถือครองทรัพย์สิน
ที่ดินไม่ได้ อ่า
แล้วต้องไปทำงานนะ
ครับ
ในไร่นาในใช้แรงงานอะไรต่างๆผลผลิตออกมาก็ต้องมาแบ่งปันกันเพื่อความเป็นธรรม
อืมอืมอืม ครับ
ใช่ไหมฮะตอนนั้นเนี่ยระบบเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าช่วงก่อนหน้านั้นก็
อืม ครับ
มีปัญหามากนะครับพลเมืองเยอะ
อืม
แล้วก็การอดอยากเรื่องของอะไรต่างๆฉะนั้นจะไปเป็นประชาธิปไตยในช่วงนั้นมันไม่สามารถทำได้
ครับแต่ลักษณะตอนนั้นเข้าข่ายความเป็นประชาธิปไตยมากเลยนะอาจารย์คือเสรีภาพเท่าๆกันเลยนะ
การขับเคลื่อนมันก็ต้องมี
แล้วเขาก็พิสูจน์แล้วว่าไอ้แบบเนี้ยมันไม่เหมาะกับเขาเขาต้องมาโตด้วยระบบทางทุนทางเศรษฐกิจเข้ามารองรับด้วยเหมือนกัน
คือ ใช่ฮะก็คือตั้งแต่เติ้งเสี่ยวผิงนะฮะ
แมวสีอะไรก็จับหนูได้เหมือนกัน
1978 ฮะนั่นแหละครับนั่นก็คือมีนโยบายสี่ทันสมัยเพราะว่าผู้นำจีนท่านก็มองเห็นแล้วว่าโลกมันต้องเปลี่ยนแปลงนะครับจีนก็ต้องเปลี่ยนแปลง
อ่า ครับ อืมอืม
เพื่อที่จะยกระดับแล้วก็พัฒนาประเทศเพื่ออะไรครับเพื่อลดปัญหา ความอดอยากแล้วก็ประเทศมีความเจริญก้าวหน้า ทัดเทียมกับนานาอารยประเทศนะครับ
ครับ
โดยใช้ระบบการเมืองแบบเดิมเนี่ยนะครับ ซึ่งมันก็มีความเป็นเอกภาพมากนะฮะ
อืม
ถ้าจะมองในแง่ดีนะฮะ
อืม
แต่แน่นอนนะครับ ระบบการปกครองชนิดนี้เองเนี่ย ไอจะไปมีกฎหมายที่ให้สิทธิเสรีภาพอะไรมากมายเราไม่ต้องดูอื่นไกลครับสิงคโปร์ก็ได้
อืม
ก็ถึงแม้จะมีพรรคฝ่ายค้านก็หลอมแหลมมีไม่กี่เสียงอะทำอะไรก็ไม่ได้
อืม
แล้วกฎหมายแรงนะครับสิงคโปร์เนี่ย
ใช่ใช่
แล้วสิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชนก็ใช่ว่าจะมีนะฮะ
<chuckles>
แย่กว่าหลายๆประเทศเลยเขาควบคุมสื่อนะฮะ
ครับ
ว่าทางนู้นเขาไม่มาเล่นงาน
เออ
ก็ผ่านพ้นไปนะครับเพราะว่าสิงคโปร์ก็เป็นเรียกว่าเมืองหน้าด่านทางตะวันตกนะฮะ
ครับ เออ แต่ไอ้ที่เขาเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอย่างนั้นแหละมันทำให้เขาแบบพัฒนาแบบพรวดพรวดเลยนะอาจารย์
ใช่ฮะแล้วก็ คนน้อยนะฮะปริมาณประชากรอะไรต่างๆก็จำนวนไม่มาก
อืมอืม ครับ แต่นี่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเหมาะกับเรานะคืออย่างที่บอกคือของใครก็ของมัน
พื้นที่ก็น้อย
อ่า
แล้วจริงๆแล้วพูดถึงสิทธิเสรีภาพในประเทศไทยใช่ว่าจะน้อยหน้า ประเทศที่อื่นนะฮะ
ครับ
เราก็เปิดสิทธิมีสิทธิเสรีภาพเรียกว่า เต็มที่ทีเดียวนะฮะ
ไม่น้อยนะ
ไม่น้อยนะฮะ
<chuckles> ครับ
เผลอๆสิทธิเสรีภาพบางประการในประเทศสหรัฐอเมริกายังน้อยกว่าประเทศไทยด้วยซ้ำไป
เขายังสงสัยว่าใช้กันได้ด้วยเหรอเสรีภาพขนาดนั้นเนี่ยนะ <chuckles>
เราเห็นไหมครับว่าเวลาตำรวจเนี่ยเขาดำเนินการกับอาชญากรรมเนี่ยการดำเนินคดีการจับกุมอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
นั่นเป็นแบบแผนวิธีการควบคุมเลยนะครับ
อืม
ประเทศไทยไปทำแบบสหรัฐไม่ได้นะ
<chuckles>
ยุ่งกันใหญ่เลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็จะกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียว
เออก็เหมือนเรื่องการควบคุมการชุมนุมเนี่ยแหละอาจารย์มันก็จะมีลำดับไล่ตั้งแต่เบาสุดไปจนถึงคือตามลำดับขั้นไปเนี่ยแหละ
สหรัฐเขาทำได้
ซึ่งสากลโลกเขาก็ทำอเมริกาก็ทำนะแต่ของเราถ้าทำไปจนถึงขั้นที่3ขั้นที่4นี้โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะ
อ่าฮะ ครับ
<chuckles>
แต่ทีนี้เรามาพูดถึงกรณีที่เกิด เหตุเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ
อืมฮึ
ก็เรียกว่า เมื่อก่อนเราพูดถึงตอนที่รัสเซีย มีปฏิบัติการพิเศษ
อ่าอ่า
ในสนาม
ครับ ดูเหมือนอาจารย์จะสัญญาณขาดไปนะเดี๋ยวต้องต่อเข้ามาใหม่นะครับกำลังต่อเนื่องเลยครับเพราะว่าเรากำลังมองเรื่องของความเชื่อมโยงของสถานการณ์โลกเนี่ยนะครับโดยเฉพาะประเทศพี่เบิ้มพี่เบิ้มทั้งหลายเนี่ยครับประเทศพี่เบิ้มอย่างสหรัฐอเมริกาประเทศพี่เบิ้มอย่างพญามังกรอย่างจีนพญาหมีขาวอย่างรัสเซียและก็รวมถึงฝั่งยุโรปอีกหลายๆประเทศและแน่นอนกลับมาที่ไทยเองก็ด้วยเหมือนกันครับเหล่านี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ต้องพิจารณา
เราคงจำได้นะฮะตอนที่เราพูดถึ
อ่า
ง รัสเซียที่ว่ามีปฏิบัติการพิเศษ
อ่า ครับ
ที่ ส่งทหารเข้าไปในพื้นที่ของยูเครนนะฮะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วเราก็เคยพูดถึงตอนนั้นมันมีหนังคาวบอย เมื่อสัก40 ปีกว่าที่แล้วมันมีหนังคาวบอยเรื่องหนึ่งชื่อว่าอย่าแหย่เสือหลับ
อ่าฮะ
แล้วเราก็เลยมาพูดว่า กรณีที่ ทำไมรัสเซียต้อง
<laughs> อ่า
มีปฏิบัติการพิเศษเราก็บอกว่าตะวันตกอะสหรัฐนาโต้อย่าแหย่หมีขาวนะ
อืม เออไปแหย่เขานี่
ใช่ไหมฮะ
<laughs> เออ
ตอนนั้นที่เราพูดคุยกันนะฮะ
ครับ
แล้วพอมันเกิดเหตุการณ์มาจนถึงตอนนี้เนี่ย
อ่า
ทั้งสหรัฐทั้งนาโต้นี้ก็มีมาตรการ ตอบโต้มีการลงโทษทางเศรษฐกิจ
แซงชั่นเขา อืม ครับ
แล้วก็ยึดเงินทุนสำรองระหว่างประเทศยึดทรัพย์สินของ
อ่าอ่า
ใครต่อใครเนี่ยนะฮะ
ก็ sanction เขาจนเข้าตัวเองหมดแล้วนะอาจารย์
ก็เรียกว่า ไหนฮะ
<laughs> sanction เขาจนตัวเองได้รับผลกระทบกันไปทั่วหน้าละ
ก็คือมันไม่พ้นนะครับว่ามันก็บุมมาแรงถ้าเราพูดกันนะครับเวลาน็อกบอร์ดตีเทนนิส
อ่า ครับ
อัดเข้าไปแรงเท่าไหร่มันก็เด้งกลับมาเท่านั้น
เออกลับมาแรง
ใช่ไหมฮะความเร็วความแรงเนี่ย
<laughs> อ่า ครับ
แล้วเที่ยวนี้
อืม ไป
ไม่ใช่แย่หมีแพนด้านะแย่มังกรจนมังกรพิโรธนะฮะ
ไปกระตุก กระตุกหนวดมังกร <laughs>
แล้วก็นี่แหละครับก็ ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐแนนซี่เปโลซี่นะฮะ
อ่า ครับ
ที่แสดงความ
อืมอืม
อหังการ
อืม
ไม่ฟังคำทักท้วงแม้กระทั่งโจไบเดน สหรัฐเองเนี่ย
ครับ
ก็ยังกล่าวเลยว่ามันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม
ก็เขาส่งสัญญาณแล้วเขาบอกไม่ฟังไม่ฟังเราจะไป
พรรคเดียวกันนะฮะเดโมแครต
ใช่ครับใช่ครับ แต่เขาบอกเลยนะอาจารย์
แล้วฝ่ายเพนตากอน
ไปที่ไหนนี่
เองกระทรวงการต่างประเทศ
อ่า
ก็ไม่เห็นด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
คือไม่ใช่ว่าแยกกันเล่นบทนะฮะอันนี้มันเดิมพัน
อืมอืม
<laughs> มันเรื่องใหญ่โตนะฮะเรื่องนี้
ครับ
ไม่ใช่ว่าขยิบตากันแล้วก็แยกกันแสดงแยกกันเล่น
อืม แต่เห็นผลเลยนะอาจารย์
บทบาทตามไป
คือพอแสดงอหังการอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยแหละเขาห้ามก็ไม่ฟังแล้วไปพอไปเนี่ยหลังจากไปแต่ละที่เนี่ยนะหลังจากเยี่ยมเสร็จเรียบร้อยออกจากพื้นที่เขาเรียบร้อยเลยพื้นที่นั้นๆก็ ร้อนระอุขึ้นมาเลย
ใช่ แล้วทีนี้จะให้จีนมองตาปริบๆเป็นไปได้อย่างไรใช่ไหมครับ
เขา สีจิ้นผิงบอกแล้วเนี่ยอาจารย์อย่าเล่นกับไฟ
ใช่ ใช่ ดังนั้นเองเนี่ยทางบรรดา hardcore ทั้งหลายก็บอกโอ้โหไหนบอกว่าจะใช้ไอ้เครื่องบินเข้าไปสกัด
เออเออ
แล้วก็ไม่ให้ลง
เออ
หรือว่ามีปัญหาก็จะยิงอะไร
เออ ถ้าทำอย่างนั้นสงครามดิอาจารย์
เขาไม่ได้พูดถึงยิงนะฮะ
<chuckles> ครับ
แค่สกัดกั้นเฉยๆอันนั้นคือแบบรุนแรงที่สุดนะฮะ
อา ใช่ๆ
แต่ก็ไม่ได้ทำอะไร
อืมไม่แต่มันไม่ได้หรอกอาจารย์คือหมายความว่า
แล้วก็ ปล่อย
hardcore ก็อยากเห็นอย่างนั้นเพราะว่าพูดกันแล้วเนี่ยแต่ว่าถ้าทำจริงๆเนี่ยมันคือชนวนสงครามเลยอยู่ที่ว่าใครจะเริ่มก่อนแค่นั้นเอง
ไม่ได้หรอกครับนั่นก็คือแบบอันนั้นทำแบบอารมณ์
อืม
ด้วยความสะใจ
ใช่
แล้วจริงๆเรื่องใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ยมันทำอะไรอย่างนั้นไม่ได้ครับ
ๆครับ
มันต้องคือไม่ใช่ว่า พอเกิดเหตุการณ์อะไรแล้วก็มาตัดสินใจกันอันนี้เขาวางแผนกันเรียบร้อยแล้วนะครับว่าถ้าเป็นอย่างนี้เราจะทำอย่างไร
อืม ครับ
มีการรับมือมีแผนอะไรยังไง
อือฮึ
แล้วคราวนี้โดนชุดใหญ่เลยใช่ไหมครับซ้อมรบอย่างเงี้ย
ครับ อาคือที่น่าห่วงคือไต้หวันนะ
แล้วเป็นไงฮะไต้หวันตอนนี้ก็เดี้ยงไป
ใช่ๆไม่ใช่แค่ซ้อมรบนะอาจารย์มันหมายถึงมาตรการ
ไต้หวันอ่ะ
sanction ทางเศรษฐกิจการงดนำเข้าการอะไรต่ออะไรโอ้โฮเยอะแยะไปหมดเลย
ก็ มันทีละส่วนนะอันนี้ก็พอซ้อมรบเข้าไปมันก็ต้องปิดน่านฟ้าปิดน่านน้ำแล้วไอ้การโดยสารทางเครื่องบิน
อา ใช่ๆๆอืม
เรือส่งเข้าออกส่งสินค้าอะไรต่างๆนี่
อืม
มันหยุดชะงักไปหมดเลยอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมครับแล้วสูญเสียมหาศาลแค่ไหน
ครับ
ไม่ว่าจะการท่องเที่ยวธุรกิจการค้าที่ต้องติดต่ออะไรสารพัดส่งข้าวของอันนี้ก็เรื่องหนึ่งแล้วนะครับ
อือฮึ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ไอ้ที่เห็น ปฏิบัติการซ้อมรบเนี่ย แล้วหัวใจไม่หล่นลงไปตาตุ่มหรอครับ
เออกระสุนจริง
ยิงขีปนาวุธข้ามเกาะไปอีกฝั่งหนึ่ง
<chuckles> ครับ
ใช่ไหมฮะ
อา
แล้วก็เครื่องบินอะไรต่างๆเรือต่างๆกระสุนจริงด้วยนะไม่ใช่กระสุนปลอม
ใช่ๆกระสุนจริง <chuckles>
แล้วภายหลังก็ยังมามีมาตรการ งดส่งออกสินค้า
อืม
โดยเฉพาะที่ว่ามันเป็นแร่หายากนะฮะ
ใช่ๆอืม
rare earth เนี่ยนะฮะ สินแร่หายาก
ครับ
ก็คือที่ทรายบริสุทธิ์ที่มี
อืมๆครับ
ซิลิก้านะฮะที่จะไปใช้เป็นวัตถุดิบในการประกอบในการทำชิป
อา
ทำเซมิคอนดักเตอร์ต่างๆเนี่ยครับ
ซึ่งไต้หวันเขาเป็นเจ้าใหญ่ๆเลยล่ะที่ทำเรื่องพวกนี้ อืม
นี่ไม่มีวัตถุดิบตัวนี้แล้วต่อไปจะไปเอาวัตถุดิบที่ไหนล่ะ
เนี่ยแหละผลกระทบ
จะไปเอารัสเซียรัสเซียจะให้หรือ
เออ
แล้วจะไปเอาจากเวเนซุเอลาจะไปเอาจากอัฟกานิสถาน
ครับ
ประเทศเหล่านั้นจะให้หรือ
เออ แต่ก็ไม่น่าไปถึง
เป็นคู่กรณีกับ นะครับ
คือหมายความว่าไอสถานการณ์ความขัดแย้งความตึงเครียดเนี่ยอาจารย์ครับสถานการณ์โลกนะมันก็น่าจะแบบขึงๆกันอยู่อย่างนี้หรือเปล่าไม่น่าจะพัฒนาไปถึงรุนแรงไปถึงกลายเป็นสงครามจริง
คงไม่หรอกครับก็คือก็เล่นกับไฟก็โดนไฟลนไม่ไฟลนอ่ะไฟลวกอ่ะนะฮะ
ๆเออลวกมือ
ลวกมือมันคงไม่ได้เผาทั้งตัวกันนะฮะ
อ่า ครับ
คือนั่นนะครับมันก็คือเป็นการแสดงออกว่าไม่พอใจมาก
อืม
ๆก็ห้ามนำเข้าสินค้าของไต้หวันเข้าสู่ประเทศจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ย
ครับ
1,000 กว่ารายการฮะ
อืมอืมอืม
แล้วใครเดือดร้อนล่ะเกษตรกรไหมโรงงานที่ส่งออกสินค้าเดือดร้อนไหม
โอ้เดือดร้อนกันหมด ครับ
จีนก็ไม่เดือดร้อนจะซื้อจากไทยซื้อจากที่ไหนก็ได้ใช่ไหมครับ มีเงินซื้อสักอย่างเป็นตลาดผู้บริโภคใหญ่มากใช่ไหมครับ
อืม ครับอืม
ประชากรตั้ง 1,400 ล้านคนน่ะ
อืม
ในขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกา ก็โดนการยกเลิกข้อตกลงที่มีการ ดำเนินในโครงการต่างๆร่วมกันถึง8ฉบับด้วยกันนะฮะ
อ่า อืมอืม
ยกเลิกเลยนะฮะ
ครับ มันก็จะไปกระทบ
แล้วทางสหรัฐพยายามต่อสายเข้ามา
อืมไม่รับนะ
ทางจีนไม่รับเลย
<laughs> ไม่รับ
ฮอตไลน์นี่ไม่รับเลย
เออ แต่คง
สหรัฐตอนนี้ก็เสียท่าไปอีกครั้งหนึ่ง
ครับคงระยะสั้นๆนะอาจารย์
แต่ถ้าจีนเนี่ยถ้าพูดถึงตอนนั้นนะ
ครับ
ถ้าเกิดจีน ยิงเครื่องบินใช้อาวุธโจมตีไต้หวันนะ
โอ้ เรียบร้อยเลยเป็นสงครามเลย
เปรียบนะตอนนั้นน่ะถ้าเป็นตอนนั้นจีนจะเสียเปรียบ
เออ ใช่ใช่เพราะว่าถือว่าเป็นคนเริ่มต้น
จีนไม่ได้ทำผิดกฎหมายนี่ฮะ
อืม
ไหมฮะ
ครับอย่างนี้ถือว่าดีกว่านะโอเคล่ะผู้ใหญ่มันต้องมีวุฒิภาวะหน่อยเออ
ดีกว่ามากดี มาก
อย่าไปถึงสงครามเลยนึกถึงเด็กๆนึกถึงประชากรทั้งโลกแล้วก็
ใช่ ใช่ ไทยก็ไม่อยากให้เกิดจีนก็ไม่อยากให้เกิดสหรัฐก็ไม่อยากให้เกิดไต้หวันก็ไม่อยากให้เกิด
ใช่ใช่ ครับ
เกิดแล้วมันยุ่งอ่ะมันเดือดร้อนแล้วเกิดแล้วตอนนี้อาวุธมหาปลัยทั้งนั้นอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม อ่ะเอา
ใช้ระบบ AI หรือว่า
ครับ
นั่น error จากการกระทำผิดส่งสัญญาณผิดกดปุ่มกันเนี่ยมันยิงกัน
อืม
ใหญ่มันก็วุ่นกันทั้งโลกนะฮะ
บางทีมันก็เป็นเรื่องการท้าทายเรื่องของผลประโยชน์ที่บางแหมบางทีก็
ถ้าจะพูดกันจริงๆแล้วเที่ยวนี้จีนเหลืออดนะฮะ
อ่าอ่าอ่า
ก็โดนสหรัฐเล่นงานมาตลอดนะ
ครับ
ตั้งแต่สงครามการค้าทางเศรษฐกิจทางอะไรต่ออะไรเนี่ย
เออ ไปโจมตีจีนตลอดเหมือนกันนะ <chuckles>
อเมริกาเนี่ย พยายามจะ เข้ามาใช้มาตรการเป็นนาโต้2ใน
อืมอืม
อินโดแปซิฟิกเนี่ยนะฮะ
ครับ
ซึ่งมาเปลี่ยนชื่อนะเมื่อก่อนมันไม่ใช่มันก็คือแปซิฟิกมันทะเลจีนใต้นะฮะ
อืมอืม ครับ เอาเป็นว่ามันต้องดูกันยาวๆนะอาจารย์
แต่สหรัฐเขาก็ใช้แบบตามยุทธศาสตร์ ใช่ใช่
ยังต้องดูยาวๆแต่ว่าไม่น่าไปถึงความรุนแรงขัดแย้งมันจนถึงเป็นสงครามนะแต่ว่ามันจะเย็นๆอย่างเงี้ยแหละ
ไม่ เพราะว่า
เย็นๆชาๆ
มันก็คือเป็นเรียกว่ารู้ทันกันน่ะ
<chuckles> เออเออเออไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่
คุมเชิงกันน่ะแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ก็ต้องแสดงความ แข็งกร้าวไว้
ตอบโต้กัน
ไม่งั้นจีนประธานาธิบดีสีจิ้นผิง
ครับ
ก็จะเสียหายจะเป็นผู้นำจีนต่อไปได้อย่างไร
เดี๋ยวหาว่าไม่มีน้ำยาอีก
แต่ทางสหรัฐเนี่ยโจไบเดนทางแนนซี่เพโลซี่อะไรนั่นน่ะ
<laughs> อ่าอ่า
ก็เรียกว่าเสียท่าไปแล้วเนี่ยดูเดือนพฤศจิกายนนะฮะที่จะมีการเลือกตั้งกลางเทอม
อ่า ครับ เลือกตั้งอันนี้ต้องดูอีกเหมือนกันนะ
แล้วเกิดไม่ได้เสียงข้างมากแนนซี่เพโลซี่ก็ต้องมาเป็นสสธรรมดา ทาง
<laughs> เอาดูกันยาวๆครับ
ริพับลิกันขึ้นมา
เนาะอาจารย์สถานการณ์โลกดูกันยาวๆเราก็ย้อนกลับมาดูเราเองด้วยนะเพื่อเป็นบทเรียนของเรานะครับขอบคุณมากๆครับอาจารย์ทวีศักดิ์ครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ทวีศักดิ์อุ่นจิตติกุลครับนักวิชาการอิสระด้านการศึกษาและก็คอลัมนิสต์คอลัมน์ว่ายทวนน้ำหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ครับนี่แหละครับสถานการณ์ของโลกนะครับต้องรู้เท่าทันมันด้วยแล้วก็เปรียบเทียบมามองสถานการณ์ของเรานะครับเพื่อที่จะรู้เท่าทันตัวเราเองด้วยเหมือนกันนะครับช่วงหน้าคุยอย่างเสรีครับช่วงนี้ถือโอกาสลาคุณผู้ฟังไปพร้อมกันเลยครับสวัสดีครับพร้อมกันเลยครับ